สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับครัวไทศรีสะเกษกันอีกแล้วเนาะค่ะ อะไร
อะไรอีกอ่ะ
ก็สวัสดีสิล่ะ นั่น ไม่เห็น สวัสดีครับ ผมชื่อพอดครับ จะมาถ่ายวิดีโอครับ เอาเร็ว มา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 มื้อนี้มีอันตำส้มบักหุ่งค่ะตำส้มบักหุ่งใส่บักหอย หอยเชอรี่เนี่ยค่ะ แล้วก็ผักกวางตุ้ง มาค่ะกินกันเลยค่ะมื้อนี้น้องจูนเป็นไข้ค่ะน้องจูน
เอามีดมา ไม่รู้อะไร มันต้องแก้ แก้ มันจะจิกแล้ว จะไปไหนอีกพอด พอดไปถ่ายอีกโอ๊ต ไม่ถ่ายเร็ว ไม่ถ่ายอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ กินผักด้วย กินผักคอ
ส้มตำ
ต้มตำต้มตำด้วย งูมีแต่ขี้ดิน
เฮ้ยเดี๋ยวคือเดือน
ทำไมเพราะมันชื่อตายแบบเนี้ย
หืม
กินด้วย
เข้ากล้องนะ
เผ็ดกินแล้ว อันนี้ไปแตะต้องกับโลกนี้แล้วนะ พี่เอาน้ำให้กินนะ แม่
หืม
มันเฮ็ด
กินน้ำใครอ่ะ
น้ำแม่หนูแหละ
น้ำแม่หนูน้ำแม่
พ่อทีนะพ่อเล่นมีดบอกพ่อทีนะเด้อมาเล่นมีดพ่อ บอกพ่อทีดีกว่า พ่อทีพ่อเล่นมีดพ่อเมื่อกี้ พ่อ ไม่คม อยู่ในตะกร้า
เงียบ
จะเมาะ
เงียบ
ตะกร้าจะเมาะ อย่าโยน มันไม่โยน
กุหลาบเล่น
มันไม่ดี
นะฮะเล่นไม่ทำไม่เก่ง
แม่ใหม่
หืม
แม่ใหม่ทำไมแม่ใหม่ไม่พูดอะไร
แล้วให้ว่าอะไรอ่ะ กินอยู่เนาะ
ยาย
แต่ผมมันเละ
นี่ละตัวตัว เอาตัว นี่น่าจะดีคอ อีกก็คือ มันมาทักโคโนเบียดกันนะ โคโนเบียดเลยนะ
หอยจ้ะ หมูก็มีค่ะ มากลางหมู เฮ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ